สวัสดีครับ วันนี้พบกับพ่อบ้านไบเกอร์ วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกกับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกหลังของเจ้า Triumph Bonneville T120 คันนี้นะครับ
อุปกรณ์ที่ใช้จากครั้งที่แล้วก็คือ จะเป็นชุดนี้ครับ ชุดที่ ลงทุนไม่มากหาซื้อได้ง่ายๆก็คือ กระบอกฉีดยาขนาดใหญ่นะครับ ของผมใช้เป็นตัว 50 มิล ก็ใช้สายออกซิเจนตู้ปลาธรรมดาเลยครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ก็เอาปลายด้านนี้ เสียบกับตรง น็อต ที่เอาไว้ ไล่อากาศของตรงปั๊มเบรกแล้วก็ใช้เมื่อคลายน็อตแล้วก็ใช้ตัวนี้ดึงน้ำมันเบรกออกมา ก็ประมาณนี้ ง่ายๆครับก็ไม่มีอะไรยากสำหรับครั้งนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือว่าผมได้ทำการสั่งซื้อ ตัวไล่น้ำมันเบรกอุปกรณ์ไล่น้ำมันเบรกของ รถยนต์ก็คือตัวนี้ครับ ซึ่งผมจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ปั๊มอะไรเงี้ยของผมเองปั๊มเบรกหลักการก็คือใช้ ปั๊มลมนะครับเสียบเข้าไปซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับปั๊มลมเสียบตรงนี้ก็จะมีสายซึ่งนี่จะเป็นสายซึ่ง สายเนี่ยจะไว้ ด้านหนึ่งจะเสียบไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะดูดน้ำมันอีกปลายด้านหนึ่งก็คือ เอาไปเสียบกับปั๊มเบรกนะครับ ตรงนี้เสียบปั๊มเบรก เสร็จแล้ววาล์วตัวนี้ เมื่อเสียบปั๊มลมลงไปตรงนี้เสียบลมเข้าไปที่นี่นะฮะ เมื่อเราเปิดวาล์วลมจะผ่านออกมาด้านนี้จะกลายเป็นการดูด ของเหลวลงตรงนี้ น้ำมันหลักการประมาณนี้ครับคิดว่าประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจแต่ยังไม่เคยใช้ก็จะมีรูที่เอาไว้เอาน้ำมันทิ้งก็คือตรงนี้ ด้านใต้นะครับ ตัวนี้ซื้อมา270 บาทโดยประมาณ สั่งจาก Lazada นะครับ ภายในแพ็กเกจก็จะมี อุปกรณ์ ประมาณนี้ฮะ อุปกรณ์แล้วก็มี2ตัวนี้ ก็ยังไม่รู้ใช้งานยังไงเหมือนกันเดี๋ยวคงต้องไปลองดู สำหรับครั้งนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้ครับ Nexter ตรงรุ่นนะครับเป็น ของ Triumph นะครับ Bonneville T120 T100 Bobber ติดครับอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้เป็นของน่าจะของญี่ปุ่นนะเห็นมีธงโลโก้ญี่ปุ่น อันนี้ไปซื้อมาจาก แถวแถวร้าน แถว วงเวียนนะครับวงเวียนพระราม 5ประมาณนั้น ได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะ ส่วน น้ำมันเบรกนี่ครับผมใช้เป็นตัวนี้ครับ ใช้เป็น.4นะครับ standard ของ ฮาวลีนนะครับ2ครั้งที่ผ่านมาที่ผมก็เปลี่ยนเองเนี่ยก็คือจะใช้ตัวนี้ยังเหลืออยู่เลยเราก็ ยังคงใช้ต่อก็เหลือเยอะอยู่ครับประมาณครึ่งขวดได้ซึ่งจริงๆเบรกใช้ไม่เยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคก่อนอื่นเราจะต้องถอด ชุดนี้ออกก่อนนะครับชุดท่อ ออกก่อน เพื่อที่จะให้เข้าถึงตัวเบรกด้านใต้นี้ ก็ ไม่มีอะไรยากครับใช้ตัวนี้ แฉกนะครับ ไขก่อน อาจจะคอหลวมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ เอา เสร็จแล้วก็จะต้องถอดกิ๊บตัวนี้ออกนะครับ ใช้ ไขควงงัดเนี่ยครับออกแล้วดึงออกมา วางไว้อย่าให้หายนะครับ หลังจากนั้นใช้มือดันด้านล่าง จึ๊บ ตัวสลักก็จะหลุดออกมา นี่ครับสลักหลุดออกมา นี่สลัก โอเค หลังจากนั้นก็ดึงตัวชุดนี้ออกมาครับ มันจะมีลูกปืนต้องระวังนะลูกปืน คอยหมุนให้ล็อกนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีลูกปืนเล็กๆอยู่ตัวหนึ่ง ตรงนี้ครับลูกปืนอาจจะต้องระวังนะเดี๋ยวหาย ต้องหาซื้ออยู่ดีโอเคประมาณนี้ วางไว้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องถอดตัวนี้ออก ใช้เป็นหกเหลี่ยมนะครับเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเตรียมเครื่องมือ โอเคประแจก็เนี่ยครับ หกเหลี่ยม ใส่เข้าไป ด้านนี้นะครับ ปรับเป็นการถ่ายออกนะครับ เราใช้ประแจเบอร์12นะครับนี่ เบอร์12น็อตตัวหลังจะเป็นเบอร์12
ก็หมุน นิดเดียวเองไม่ต้องออกแรงมาก หลังจากนั้นก็ถอดท่อออกครับ เรียบร้อย ท่อออกแล้วฮะก็วางไว้ก่อนเนาะ โอเค เราก็จะมาเจอพระเอก ของเราก็คือตัวนี้ครับเบรก ที่เราจะทำความสะอาดเนาะผมยังไม่ล้างรถ ก็จะประมาณนี้ เราก็จะมาใช้ ลูกบล็อกนะครับ โอเคครับลูกบล็อกเราก็จะใช้ลูกบล็อก คิดว่าน่าจะประมาณ14มิลนะครับ ประมาณนี้14มิล14มิล ไขออก มี2ตัวนะครับตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ โอเค ก็เริ่มไขได้เลย แข็งนิดนึง ประมาณนี้ เรียบร้อยครับออกแล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มไขออก ประมาณนี้ ก็เริ่มต้นเนี่ยผมจะเปลี่ยนผ้าเบรกก่อนเนาะไล่น้ำมันทีหลัง โอเค เราก็จะเห็นใกล้แล้วครับใกล้จะเห็น พระเอกของเราแล้ว โอเคตอนเราเอาเบรกออกจะต้องหาอะไรมารองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว สายนี้มันห้อยอยู่ เดี๋ยวจะ เสียหายรองไว้ก่อนก็ได้ผม เอาก้อนหินมา จากนั้นก็ ถอดครับ จะเริ่มถอดครับ เริ่มถอดครับ โอเค เรียบร้อยถอดได้แล้ว โอเค จากที่ดูผ้าเบรกเนี่ยยังพอมีนะครับ ยังมีอยู่ยังหนาอยู่ เดี๋ยวผมถอดเอาให้ดูแล้วกันเนาะ พอถอดเนี่ยต้องไขน็อต ตรงนี้นะครับ2ตัว น็อตจะอยู่ตรงนี้2ตัวต้องไขออก แล้วถึงจะดึงผ้าเบรกออกมาทำความสะอาดได้ โอเคงั้นเดี๋ยว คงทำความสะอาดผ้าเบรกก่อนแล้วกันเนาะว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเดี๋ยวค่อยดูอีกที โอเคงั้น ทำความสะอาดก่อน โอเคเตรียมของก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาตัวผ้าเบรกออกมาครับขยับออกมา มันจะมี2ชิ้นนะครับชิ้นนอกกับชิ้นในเอาขยับชิ้นนอกออกมาได้แล้วก็จะเจอชิ้นในตรงนี้ ผ้าเบรกที่ผมใช้เป็นตัวนี้น่าจะเป็นเวอร์ลาสนะครับญี่ปุ่น700กว่าบาทถ้าจะไม่ผิดนะ600-700แต่รู้สึกว่ามัน เป็น2 pot อ่ะมันรู้สึกมันกระด้างไม่แน่ใจผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะรู้สึกมัน ไม่ค่อยอยู่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาเริ่มทำความสะอาดละ ก็คือส่วนที่ทำความสะอาดเนี่ยผมจะใช้ ผงซักฟอกนะครับร่วมกับซันไลต์ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันที่เรามีที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย มาทำความสะอาดซึ่งมันค่อนข้างจะ ทำความสะอาดเรื่องคราบน้ำมัน หรือคราบ ที่มันติดอยู่เนี่ยค่อนข้างได้ดีเลยทีเดียว ไม่แน่ใจว่าผมจำได้ว่าใครที่ไหนสักที่หนึ่งเป็นคนบอกมา ประมาณนี้ครับดึง ขาจับตัวในออก หลังจากนั้นก็เอา ประแจหรืออะไรดันลูกสูบกลับเข้าไปนิดนึงเพื่อให้ง่ายต่อ การทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น เพจเหล็ก จับตัว ผ้าเบรกนะครับให้เอาออกหลังจากนั้นก็ทำความสะอาดไป จริงๆผมมีใช้ พอทำความสะอาดไปแล้วเนี่ยก็จะมีใช้ น้ำมันทำความสะอาดเบรกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำความสะอาดอยู่สักพักหนึ่ง เนี่ยฮะก็จะใช้น้ำมันทำความสะอาดเบรก คู่กัน ก็หลังจากนั้นก็ใช้ลมเป่าให้แห้งฮะเช็ดให้แห้ง ก็ตรวจสอบความสะอาดหลังจากนั้นก็ ในส่วนนี้ครับเป็นผ้าเบรกนะครับ Nexter ที่ผมจะใช้งาน ก็ หาซื้อได้ครับในเว็บไซต์ทั่วไปหรือว่าที่ ร้านขายอุปกรณ์สำหรับ Big Bike นะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้ครั้งแรกนะครับเดิมทีผมใช้แต่ Verlas โอเคเราเดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าสีเนี่ยอาจจะ เป็นสีเอกลักษณ์ของเขามั้งสีแดงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าผมจริงๆผมอยากได้สีดำนะครับ
โอเคเราไปลอง ประกอบอ่ะเดี๋ยวอันนี้ตรงนี้ตรงผมเทียบให้ดูก่อนว่าของเก่ากับของใหม่นะครับของเก่าเนี่ยมัน2 pot ของใหม่นี่รู้สึกจะเป็น4 pot ไม่แน่ใจเขาเรียก4 pot หรือ2 pot นี่แยกกันตรงนี้หรือเปล่าผมก็พูดตามความเข้าใจของผมเนาะ เผื่อให้ทุกท่านได้ไปเลือกลองเลือกดูกัน แต่รู้สึกระบายความร้อนได้ดีกว่าแบบของเก่านะครับ โอเคตรงนี้เราก็มาเตรียม ชิ้นงานที่เป็น สารหล่อลื่นนะครับผมใช้เป็นจาระบีใสนะครับเอเต้ของที่ใช้กับรถยนต์ใช้กับ อุปกรณ์ ที่มันเป็นไว้หล่อลื่น สำหรับรถยนต์นะครับก็เป็นจาระบีใสบริเวณตรงนี้เช็ดให้สะอาดนะครับแล้วก็ ใช้ตัว จาระบีใสเนี่ย ทาสักนิดนึง ไม่ต้องเยอะมากนะครับเอาแค่พอ ทั่วถึงบริเวณที่ชิ้นงาน ประมาณนี้ฮะ ก็มีด้านนอกนะครับหูเกี่ยวตัวผ้าเบรกนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่กลับคืนที่บริเวณปั๊มเบรกนะครับ แล้วก็ลองทดลองกดดูครับโอเคครับหล่อลื่น ลูกยางทำความสะ ลูกยางก็ทำหน้าที่ได้ดีโอเคตรงเพจเหล็กตรงนี้ก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ ใส่ ผ้าเบรกจริงๆต้องใส่ด้านในก่อนนะตรงนี้พอดีผมใส่ผิดโอเคครับใส่ด้านนอกหลังจากนั้นจะมีตัวเป็นน็อต ตัวนี้ครับ เป็นตัวยึด ที่ ยึดผ้าเบรกไว้ ก็เสียบเข้าไปก็ทำความสะอาดแล้วก็เช็ดคราบฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ จระบีใส ตอนใส่กดนิดนึงนะครับกดผ้าเบรกลงนิดนึงมันจะได้ตรงรู สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรกเองมันไม่ยากครับลองดูลองตรงนี้จะกดลงนิดนึงครับกดผ้าเบรกลงนิดนึงมันจะได้ตรง ตัว น็อตก็จะ สามารถไขเข้าไปได้ก็จะยึดได้โอเคประมาณนี้ ตรงนี้ความกว้างก็คือ จริงๆเนี่ยความกว้างเนี่ย มันจะ เอาแค่พอประมาณที่สามารถนำไปใส่กับในส่วนของผ้าเบรกส่วนของจานเบรกนะครับ ใส่กลับเข้าไปได้ก็พอเอาแค่แต่พอดีผมลืม ผมก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็เลยตั้งอาจจะ ไปตั้งที่จานเบรกเลยก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยอยู่อะไรประมาณนี้ จริงๆต้องตั้งข้างนอกก่อนนะครับให้แค่พอ พอชนกับตัวจานเบรกแล้วก็ เราค่อยไขค่อยตั้งจริงๆถ้าเอาไปบีบให้ เข้าไปตั้งกับจานเบรกอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามัน เหมือนมันจากกว้างไปแล้วมันเหมือนจะ วืดไม่ค่อยอยู่ประมาณนี้เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันขยับเข้าไปหลังจากที่เราไปกดเบรก เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะเหมือนมีช่องว่างนิดนึง หลังจากที่เบรกสัมผัสอาจจะหน้าสัมผัสเบรก ไม่ตรงกันแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันวืดๆนิดนึงแต่จริงๆ พอขั้นตอนนี้ผมใส่ผ้าเบรกเข้าไปแล้วผมก็ต้องจริงๆก็มาสู่ขั้นตอนเรื่องการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยไปเลย ตรงนี้ก็เป็นกระปุกน้ำมันเบรกอยู่ด้านขวานะครับ เราก็เปิดน็อตที่เป็นฝาครอบ ตัวปั๊มน้ำมันเบรกออกอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้หยด พยายามอย่าให้หยดโดนสีโดนชิ้นงานแต่ของผมก็มีนะ ก็รีบเช็ดออก แล้วก็มาถึงอุปกรณ์ตัวนี้ครับที่ซื้อมาที่สั่งซื้อมาพอดีผมมีปั๊มลมอยู่แล้วเนาะก็เอาสายเสียบเข้าตัวแล้วก็ ตัวปั๊มนะครับ แล้วก็คลายน็อต ที่จะเป็นตัวที่เอาน้ำมันเบรกออกเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยก็ต่อสายลมเข้าไปแล้วก็ทำการเปิดวาล์ว จะเห็นว่าน้ำมันเบรกจริงๆน้ำมันเบรกจะค่อยๆไหลออกมาเองนะครับพอดี ผมก็ทำการจริงตอนดูดน้ำมันเบรกเนี่ยเราต้องเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ พยายามอย่าให้ตัว น้ำมันเบรก หมดจาก ปั๊มน้ำมันเบรกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอากาศเข้าไปต้องระวังระวังอันนี้ก็ทยอย ไล่เปิดลมของผมก็ทยอยเปิดลมแต่รู้สึกว่าสายมันหลวม ผมรู้สึกว่ามันไม่แน่นก็เลย มีความรู้สึกว่าเหมือนดูดไม่ค่อยแรงตรงนี้ครับจะเห็นน้ำมันเบรกค่อยๆลดลงไปตรงนี้ ผมก็ต้องคอยเติมเรื่อยนะครับเพราะว่า สาเหตุที่ต้องเติมเพราะเอาน้ำมันเบรกใหม่เข้าไป แล้วก็ให้ เป็นตัวดันน้ำมันเบรกเก่าออกมาก็ประมาณนี้ทำอยู่อย่างเงี้ยครับจนรู้สึกว่า น้ำมันเบรกที่ออกมาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นก็คือใสขึ้นนั่นคือ น้ำมันเบรกใหม่ที่เข้าไปอยู่ในระบบเบรกของเราละ จากภาพจะเห็น ระดับน้ำมันจะลดลงไปเรื่อยๆหลังจากที่ผมไปเปิดตัว ไล่น้ำมันเบรกออกนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ผมรู้สึกว่ามันช้าตัวนี้มันรู้สึกมันเหมือนไม่ค่อยทันใจครับก็ทำอยู่อย่างเงี้ย แต่รู้สึกไม่ค่อยทันใจสักเท่าไหร่ หรือว่าผมอาจจะจำเป็นจะสายยางเนี่ยสายเจ้าสายเนี่ยรู้สึกไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมเลยก็ กลับมาใช้วิธีเดิมครับ รู้สึกมันแน่นกว่า เนี่ยฮะปริมาณการดึงเนี่ยจะแป๊บเดียวเอง หลังจากนั้นเราก็เอา หลังจากที่ไล่คิดว่าของเก่าหมดแล้วเนี่ยเราก็ เติมน้ำมันเบรกใหม่ให้อยู่ในระดับนะครับผมก็เติมไปอยู่ในระดับขีดกลางของแม็กเนี่ย หลังจากนั้นเราก็ใส่ปิดฝาไปแต่ทีนี้เนื่องจากว่า ลูกยางฝาไอตัวฝาปั๊มเบรกผมเนี่ยมัน ไม่สมบูรณ์หรือยังไงไม่แน่ใจก็ ใส่แค่พอประมาณนะครับใส่ระดับครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไขให้สนิท คือ ขั้นตอนการไล่น้ำมันเบรกเนี่ย สิ่งเดียวคือต้องระวังเรื่องอากาศที่อยู่ข้างในนะครับพยายาม ระมัดระวังเรื่องอย่าให้น้ำมันเบรก หมดจาก ตัวปั๊มเบรกนะครับ หลังจากนั้นผมก็มา ไขคืนนะครับก็เตรียม ติดตั้งท่อกลับคืนนะครับ ประมาณนี้ ใส่น็อตจับตัวพักเท้าแล้วก็ใส่ท่อเข้าไปนะครับ ใส่ท่อกลับคืน ตรงนี้จะไม่ยากแล้วครับ โอเคทีนี้ก็เนี่ยครับประกอบกลับคืนเสร็จละ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe Like and Share และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ พบกันใหม่กับ เรื่องราวงาน DIY ที่จะทำขึ้นใช้ภายในครอบครัวและก็พาเที่ยว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ